กราบสวัสดีชาว FC Mobile มาถึง EP ที่ 2 นะสำหรับกิจ TY เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดแพ็คแลกเปลี่ยน ฉลองวันตรุษจีนกันนะ มาดูกันว่า EA จะแจกของขวัญให้เราไหม แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ มา เรามาเริ่มที่จัดแพ็คกันก่อนเลยนะ400 ทุย 4,000 เพชร1แสงผ่านแล้วไป โอ้โห จั่วหัวมาแม่งเป็นเหรียญ 22M นะ อย่าเพิ่งไปท้อไอ้แหวงจัดต่อ ต้องมี107หลุดมาบ้างแหละ นี่อะไรไปเลย รอบนี้ไล่ขึ้น2แสงไป1แสงผ่านแล้ว แสงที่2เป็นไง โดนหลอก EA วอล์กมาแล้ว เฮ้ย เอาดีๆ นิ้วมันลั่นนะดิเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห นิ้วลั่น นิ้วลั่น โทษที โทษทีนะท่านผู้ชม ลุยกันต่อ ขออนุญาตเลือกตัวก่อน นี่ เราเยอะไหมล่ะ ตัวขายได้ ซุ่มเปิดทุกวันน่ะ ลุย ตัวที่อยากได้นะ ตูราม ดินโย แบ็คแฮม เนี่ย เอาหลักๆมาแค่นี้ก่อน ตัวอื่นไม่หวังแล้ว1แสงผ่าน แล้วไป แบบนุ่มนวลนี่อย่างมึงมันนุ่มนวลไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวมึงเจอกู ไป แก้หน่อย แก้หน่อย มาเดี๋ยวรอบนี้เราไล่ขึ้นบ้างนะ ไล่ขึ้น นักเตะขายไม่ได้แล้ว ไป วอล์กมาแล้ว อาเจน RW โอ้โห ดีมาเรียอีกแล้ว เฮ้ย พี่มาบ่อยเหมือนกันนะพี่ ดีมาเรีย 101 500M นะ ขายไม่ได้ ไปแลกกันต่อนะ นี่อยู่ที่รหัสรองของเรานะ ขอไล่เกลือตามระเบียบ อ่ะ ของจริงอยู่ที่อันนี้แหละ อะไรพอดีเป๊ะ ต้องใช้สอยอย่างประหยัดนะ อย่างประหยัด1แสงผ่าน รอบนี้กี่แสงดี ไม่บอกหรอก EA แล้วไป โอ้โห หนักอันเนี้ย แม่งเล่นไม่วอล์กเลยนะเมื่อกี้เนี่ย ไป 3,000 เพชรเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือแม่งเกลือกว่าเดิมอีกรอบเนี่ย แล้วไป ขอดีๆ นั่นตัวเดิมใช่ไหมโอ้โหชัดเจน ดีมาเรีย พี่มาทำไม่อยากจะพูดนะ เดี๋ยวมันจะรุนแรงเกินไป มาทำไม ไปเอามันไปแลกไปไล่เกลือเหมือนเดิม โอ้โหเมื่อวานได้ยังไงวันนี้ได้อย่างนั้นนะ เอาตัวเมื่อวานไปแลก เพื่อตัวที่ดีกว่า กองจงมา รัวก่อนตอนนี้ขอรัวกอง รอจังหวะนะรอท่านประธานเดินมาแล้วไป ไม่เอาสเปนขออย่างเดียว เฮ้ย กู โอ้โห นี่ไงมึง เอาวงโยมาโห่เลยเนี่ยทีเนี้ย ชูมเป็นเมนดี้นะมาทำไม บอกไม่เอาสเปน ไปอย่างรวดเร็วทันใจนะคลิปนี้ หาแพ็คก่อน 4,000 เพชรเหมือนเดิมทุยตอนนี้อยู่ที่รหัสหลักของเรานะเราไล่ขึ้นไป100,000เท่านั้น ไปเลย วอล์กมาแล้ว อาเจนอีกแล้ว CAM เดบาร่านะ ตัวนี้ขายได้ OVR 100สำหรับผมนี่ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจแล้วหลังๆแม่งเปิดแม่งเกลือตลอดเนี่ยเท่านี้พอใจกับสิ่งที่เรามีนะ ลุย แต่ไม่เอาสเปนเหมือนเดิมขออย่างเดียวไม่เอาสเปน หลายรอบแล้ว1แสงผ่านแล้วนะเมื่อกี้นี้ แสงที่2แล้วปาดขวาเพื่อหวังผล ไม่เอาสเปนนะอย่างที่บอกไป โอ้ ไม่รู้จะร้องยังไงละ สเปนอีกแล้วเมื่อไหร่อาทิตย์หน้ามันจะมาวะจะได้ ผัดไปไอ้สเปนเนี่ยไม่ต้องมาละ เปดี้อีกแล้ว มาอย่างบ่อย ไปแลกกันต่อ รอบนี้ไม่ไล่และเกลือแลกใหญ่เลย เนี่ยอะไรเราพร้อมเสมอชิคเก้นแว้งเนี่ย3แสงไปรอบนี้1แสงผ่านขอตัวใช้งานนะ รอบนี้ผมขอซ้ำที่เสียงกองมั่ง มาแล้ว รัวนะ2แล้ว แสงที่3แล้วไป เสียงกองจะช่วยไหมโอ้โหแม่งไม่ช่วยควยเลยเฮ้ย ถามจริง โอ้โห ไอ้รอบที่แล้วกองก็ได้ชูบิเมนดี้รอบนี้กูก็ได้มึงอีก EA มึงล็อกปะเนี่ย เมื่อไหร่ผมจะได้ตัว107กับเขาบ้างวะ เปิดจนหลอน หลอดไม่หมดแล้ว EA 35 บาทเดี๋ยวค่อยจัดกันวันหลังแล้วกันนะ รองบประมาณเดือนหน้าออกมาก่อน เรามาจัดข้อเสนอประจำวันนะเนื่องจากเพชรเราเหลือ ไม่ได้เติมเลยช่วงหลังแล้วไปเลยกูชวนฝอย ดูดิช่วยอะไรไหม โปรตุเกสเฮ้ย CAM แมนยู บูโน่เฟอร์นันเดส102ตั้งแต่เปิดขายได้มานะบูโน่เนี่ยแพงสุดแล้ว OVR เยอะสุดแล้ว102ถือว่าโอเคเลยนะดีเลย 90M เหนาะๆนะ ปกติกูได้ 20M ตลอดอะ ไปลุยต่อสงสัยวันนี้เราจะเฮงๆรวยๆไล่เหมือนเดิม2แสงแพงนะจ๊ะ นี่ไม่2แสงต้องตามสูตรนะ1แสงผ่านไปแล้ว แสงที่2ไป วอล์กมาแล้ว สเปนอีกแล้วโอ้โหส่งสูตรนี่พังพินาศเพราะมึงเลยสเปนเนี่ย โอ้ ชีวิตผมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยวะ เปดี้อีกแล้ว นับยังเนี่ยมากี่รอบแล้วนับจนแม่งไม่อยากนับแล้ว ไล่เกลือ ขอส่ายหัวนะไม่เห็นหน้าแต่ผมเกาหัวอยู่ตอนเนี้ย เครียดทั้งเครียดทั้งเซ็งอ่ะไม่รู้จะความรู้สึกไหนละตอนนี้3แสง1แสงผ่าน ขอตัวใช้งานได้ไหม107อ่ะ จงจุติมาหน่อยรหัสชิคเก้นแว้ง ไม่อยากเติมแล้ว ให้มีกระจิตกำลังใจหน่อย ปลุกใจกูหน่อย EA ไป โอ้โหมึงตอกย้ำกูอีกว่ากูไม่ควรเติมเฮ้ยเพื่อน เดวิด2ตัวกับวัตกินนะ มา ต่อกันเลย กดผิดกดผิด รหัสนี้อย่างที่บอกไปเราต้องใช้สอยอย่างประหยัดนะงบประมาณมีจำกัดเดี๋ยวผมสมัครรหัสใหม่ก่อน1แสงผ่านแล้วเผื่อมันจะแจก รหัสใหม่มั่ง แสงที่2แล้วเราไป วอล์กมาแล้ว เฮ้ย LB กวาดิโอ OVR เท่าไหร่ ฮะ 101เองเหรอ โอ้โห ผมก็นึกว่า 103 104 105เนี่ย โอ้โห กูเข็มขัดสั้นเลยทีเนี้ย คาดไม่ถึงนะ ไป ไล่เกลือ มีเฮแค่บูโน่นะ สำหรับผมเนี่ย เดบาร่านี่พอได้ ไป เอากวาดิโอไปแลกเหมือนเดิม โอ้นึกว่ากวาดิโอแม่งจะได้ดีกว่านี้เว้ย หนึ่งแสงผ่านแล้ว แสงที่ 2 ไป วอล์กมาแล้ว เยอรมันว่ะวิไม่เคยเห็นนะธงชาติเยอรมันเนี่ย บาเยิร์น คิมมิด 102 เหมือนจะดีนะทีเนี้ย ได้หน้าใหม่ๆ OVR แม่งก็พอๆกัน เฮ้ย แต่โอเค อันนี้ได้ 4 ตัวนะ รับได้อันเนี้ย คลิปนี้ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะ โอ้ตัวหน้าใหม่ๆก็เริ่มมีไม้เห็นนะ ส่วนหน้าเดิมๆหน้าซ้ำๆสเปน แม่งก็มาอยู่อย่างนั้นอะ เปด้งเปดี้เนี่ย มาจนเบื่อแล้ว EP หน้าไม่ต้องมาแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่วันหลังนะครับ ถ้าวันนี้ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ